อยากกินพืช
สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็วันนี้นะ จะมาเล่น 4-2 กับคุณรีเฮีย เหมือนเดิม ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นทำไม 4-2 ทั้งที่กระจอกขนาดนี้ นะ ลงไปก็หาปืนกัน นั่นไง ได้คามาหนึ่งกระบอก เฮ้ยมันมีเสียงอยู่ข้างบ้านนะ เดี๋ยวมันต้องเจอลูกซอง
Marked a location.
นี่ไง เอาไงล่ะ สไนนี่แทบจะไม่เคยยิงกันเลยทีเดียว มันจะไปยิงเขาโดนไหมนั่น นั่นไง มันใครมายิงกูเนี่ยอยู่หน้าต่างมันก็ไม่ได้ยิงนะ
สองตัว
อ๋อ มันมีสองตัว เดี๋ยวหามุมยิงเท่ๆก่อน
สองหมัดเลย
นี่ว่างๆจะไปซ้อมยิงสไนนะ มึงยิงไม่โดนเลย ไอ้นี่มันก็ฉลาดนะสลับไปมา นั่น เป็นไง ฝีมือไหมล่ะ ไอ้ตัวอยู่ข้างล่างนี่ก็ไม่รู้บอท นั่น มันบอทไหมนั่นนะ อยากจะเอาลูกซองให้มันยิงให้มันชิมจริงๆเนี่ย วิ่งอะไรนักหนาเนี่ย ไอ้รถยนต์เนี่ยมันก็วิ่งทั้งวัน มีตัวลงมาด้านล่างนะครับตึกนั้น เอ้า มันจะลงจะชาร์จหรือไม่ชาร์จเนี่ย อ๋ออันนี้บอทนะมึงไปเผชิญหน้ากันเองเถอะ เอ้ยมันมีตัวหนึ่งมา มีตัวหนึ่งมาด้านล่าง มีตัวมาด้านล่าง มาเลย มาเจอลูกซองกันหน่อยลูกเพ่ มากันเยอะเลย อ้าว บอท นี่ไม่โดนดีนะเป็นบอทไม่งั้นก็เรียบร้อย เฮ้ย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  นี่ไงล่ะ หัวเน้นๆ แล้วเพื่อนกูไปไหนเนี่ยทำไมไม่มาสักทีคุณลีเฮียเนี่ย ระเบิดน่าจะเป็นระเบิดควัน โอ้ น่าจะกำลังจะชุบกันละสิ นั่นไง เรียบร้อย เป็นไงโหดไหมล่ะลูกซองนะ นี่ควันมันก็ขโมงเลยไม่รู้ไอ้ตัวนั้นมันไปอยู่ไหน ก็ว่าจะซ้ำสักหน่อย
หาจุดมันอยู่
นั่นไงคานออกมาแล้ว ของเพียบเลยนะนั่นมี100 นัดเอ้ย150 นัดด้วย สบายใจละ แล้วตอนนี้อ้าวมีเสียงกำลังจะพากกูตัดเร็วเกินไป ตอนนี้เอารถออกมาแล้ว มันมีเสียงปืนอยู่ด้านหน้านั่นไงอยู่โขดหินก็มีแล้วใครเปิดประตูให้แล้วนั่นน่ะ มันมีวิญญาณใช่ไหม กูสงสัยเหมือนกันถ้าใครเปิดประตู
เอาเนี่ย
อยู่โขดหินใช่ไหม เดี๋ยวเจอหมายระเบิดมือ นี่เหลือสัก3 วิเป็นไง ไม่โดนนะสิ โอ้โห กูไปใส่คูณ4ทำไมเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เจ็บนะนั่นนะ จริงๆก็อยากจะชาร์จ
Marked a location.
แต่กูเพื่อนมันยิงเอาไปกินใหม่ สัก3 วิเหมือนเดิม มันไม่โดนนะเนี่ย อ้าวเพื่อนผมโดนแล้ว เพื่อนผมนี่ไม่ต้องห่วงนะคุณลีเฮียเนี่ย
อยู่ที่ตรงกลาง
โดนตลอด
เจ็บแล้วเจ็บแห้ง ได้ได้ ผมก็ทำไป เนี่ย สโมกนี่เหรอ
มันไม่จำเป็นหรอกสโมกนะให้มันขึ้นมาเลย เดี๋ยวจะยิงให้ดู ไหนมันอยู่ไหน ปล่อยให้มันยิงได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวคอยดูดีผมจะจัดการให้ดู ระเบิดไม่มีไม่เป็นไร รอจังหวะเน้นๆ ถอยหลังออกมาเล็กน้อยแล้วก็เอียง ไม่ได้โอ้กดเอียงไม่ถูก แล้วใส่คูณ4ด้วย น็อกไป ให้คุณลีเฮียไปเก็บงาน มีรถเข้ามาแจมอีก1คันนะ ผมได้ยินเสียงเท้าอยู่ด้านล่างไอ้นี่รถมันจะระเบิดแล้วไม่ยิงหรอกมันสงสารมัน เอาไอ้ตัวอยู่ด้านล่างดีกว่า เย้
อืม
ผมได้ยินเสียงนะเมื่อกี้มันน่าจะอยู่แถวนี้
อยู่บ้านเห็ดอยู่บ้านเห็ด
นั่นไงอยู่ในบ้านนี่แหละ
ข้ามอยู่ตรงข้าม
น่าจะกำลังหมีบ ตัวตรงข้ามก็มีนะโอ้โหนั่นไงเห็นไหม ยิงให้โดนหน่อยสิเพื่อน ทำไมนายทำแบบนั้นล่ะ
อยู่ตรงข้าม
โอ้โห นายต้องฝึกอีกเยอะเลยนะเพื่อน การจะเป็นงูเขียวหางไหม้ได้เนี่ย โอ้โห บ้านเห็ดโอไปแล้วนู่น คอยดูนะครับว่าการสเปรย์นี่จะคมแค่ไหน นั่นไง นั่นไง เป็นไงครับมีแต่ลมเพื่อนผมจัดให้เลยนะ
ตายแล้ว
คุณรีเฮียนี่แม่นนะวันนี้ อ่ะออกเดินทางดีกว่า
โอ้กูได้
ไป นั่นไงล่ะ
โอ้ โอ้
คุณรีเฮียล้มอีกแล้ว คุณจะล้มอะไรนักหนาเนี่ย
สมุกสมุกสมุก
นะ
สมุกว่ารถนี่
สโมกรถทำไมล่ะคุณมานี่สิสโมกผมหมดแล้ว ตอนนี้นะครับ
นี่
ผมกับทีมเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไงนะครับติดตามชมนะครับ
โอ้
อย่าละสายตาสโมกรถไว้นะคุณเรฮี คุณโยนไปทางไหนล่ะนั่นนะ
เบิดแล้ว
โอ้ยคุณดีเฮียผมเรียกผิดอีกแล้ว หมดแหละแต่ไม่ได้โยนใส่รถเลย แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะทีนี้นะ ตามแผนนะครับ ที่คุยกันผมจะให้คุณรีเฮียเนี่ยเอารถออกไปนะครับให้เขายิงล่อแล้วผมจะวิ่งไปอีกทางหนึ่งนะ
ยิงสิ
เพราะถ้าขึ้นรถไปสองคนพร้อมกันนี่น่าจะโดนสอย
ยิง
ผมก็จะยิง หลอกล่อความสนใจไว้นะ เป็นไงแผน น่านไงยิงลมไป ขึ้นรถไปเลยน่านแหละผมก็ยิงลมยิงอากาศไปนี่เห็นไหมไปก็บอกให้ไปไง
มามามา
คุณนี่เป็นอะไรที่ คุณรีเฮียเนี่ยไปไปเร็วๆคุณรีเฮียไปสวยมากครับ ส่วนผมนะครับจะโชว์การวิ่งหลบแบบดิจิตอล ไม่มีทาง น่าน คุณรีเฮียกำจัดไปแล้วหนึ่ง น่าจะยิงบอท โอเค ออกจากจุดนั้นมาได้แล้ว
อือฮึ
เราก็จะเข้าไปชาร์จ มีเฮ้ย อะไร เฮ้ย มีบอทนะไอเนี่ย ปล่อยมันไปไม่สนใจนะครับ เพราะมันมีคนส่องเราอยู่ข้างหลัง อ้าว โยทินก็มาแล้วนะ มีข้อความเข้ามา
เอาซะ
โอเค มีตัวหนึ่ง น่าน เป็นไงล่ะ เจอ150 นัด
ทุกอย่างมัน
ไม่ได้หายใจกันไปเลย ยี่กดตูดทำไมเนี่ย
นี่
อ๋อ นั่นไงอยู่ในบ้าน โอ้ เฮ้ย มีรถเข้ามาแจม อ้าว เอาแล้วไปชนรั้วทำไมล่ะนั่นน่ะ เรียบร้อย จบเกม
ระวังระวังเงื่อนข้างระวังเงื่อนข้าง โอ้ย
มันมีตัวหนึ่งนะ อ้าว รถมาแจมอีกแล้ว ไม่น่าจะทัน โอ้ มึงเอาลูกซองยิงเนี่ยนะ นั่นไง ผมเห็นละ เหมือนเดิมครับ ขยับออกมานิดนึง แล้วก็เอียง นั่นไงเป็นไงล่ะ
สวย
เจอดีหมเข้าไป
คุณ ไป แต่ใส่โหลด
โอ้โห คุณจะไปชาร์จเลยเหรอ ผมไม่ไปก็ไม่ได้ ผมกลัวหลังนะ เอาตรงๆจากใจตอนนั้นเนี่ย น่านไง เห็นไหมล่ะ น่าน ถึงกับล้ม จุกเสียดแน่นเลยนะนั่นนะ
รีไป
สโมกมาแล้ว
มามามา
โอ้โห มันมีไอตัวอยู่โขดหินด้านหน้านะมันยิงนะ รู้สึกแสบดากเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห
ได้ละ
โอ้โห จะไปไหนเนี่ย หน้ามืดตาลาย
เขามานี่เขามานี่
คล้ายจะเป็นลม
ตายก็ตายตัว
โอ้โห
ย่าน
คุณรีเฮียนี่ ห้าวเหลือเกิน
นิ่งไว้ นิ่งไว้
รีเฮียห้าวเหลือเกิน น่าน ออกไปทำไมล่ะนั่นน่ะ เรียบร้อย
หลายแห่ง
ระเบิดก็มาน่านไงล่ะ
โดดผมมาแล้ว
น่านจะยิงง่ายๆนี่แหละ โอ้ แล้วมึงกินอะไรมาเนี่ยทำไมมึงทนขนาดนั้นน่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สนุกสนานกันไป โอเค ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกคนนะครับ ที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ